สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่คือข้อความที่เขาคนนั้นของคุณนะคะ ที่คุณคิดถึงเขาอยากจะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ เลือกได้ตามหน้าไพ่นะคะ หรือว่าตัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักเหล่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านกันค่ะ ข้อความนี้อาจจะอยู่ในใจเขา เขาอาจจะบอกเราสักวัน หรือว่าเขาอาจจะบอกเราเร็วๆนี้ หรือเขาอาจจะไม่บอกก็ได้นะคะ นะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็ ลองถามดูสิคะว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกเราณขณะนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะคะ เท่าที่ดูเท่าที่มารีเห็นไพ่นะคะ เนาะเท่าที่มีอารมณ์ที่สื่อออกมาจะมีอยู่ที่สองกรณีด้วยกันนะคะ กรณีแรกนะคะจะเป็นกรณีของคนเก่านะคะ ส่วนกรณีที่สองก็จะเป็นกรณีของคนทางไกล คนทางไกลมาก ขนาดที่แบบว่าต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณอยู่ในประเทศเดียวกัน คุณก็ต้องอยู่เหนือสุดกับใต้สุดแบบนี้นะคะ ก็คือแบบไกลไกลกันมากค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือน่าจะเป็นต่างประเทศมากกว่านะคะ สำหรับกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่ เป็นคนรักเก่านะคะ หรือคนที่เคยเลิกล้างกันไปแล้วนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเราณขณะนี้นะคะว่าเขาก็ยังมีความคิดถึงเราอยู่นะคะ โดยเขาก็ ต้องการที่จะกลับมาหาเราอีกครั้ง นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากกลับมาหาเราอีกครั้งนะคะ เขายังคอยเป็นห่วงเป็นใย คอยแอบส่องแอบมองเราอยู่ตลอดและเสมอมานะคะ และเขาก็อยากที่จะให้เรานะคะ เอ่ออย่าปิดกั้นเขาได้ไหมนะคะ เขาอยากต้องการที่จะเข้ามาคุย พูดคุยกับเรา มาพูดจาหรือว่าตกลงเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับเรานะคะ โดยเขาก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยเรานะคะ และเขาก็รอเวลาที่เราจะเปิดใจให้กับเขาอยู่นะคะนะอ่านี่ก็เป็นกรณีของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นของคนทางไกลเนาะ คนทางไกลต่างประเทศนะคะ เขาก็อยากจะบอกเรานะคะว่าเอ่ออยากให้เราเปิดใจให้เขาหน่อยนะคะ อย่าปิดกั้นบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าการที่เราคุยกันนะคะ เราอาจจะไม่ได้คุยถึงความต้องการ ของเราที่มันชัดเจนนะคะ ไม่ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะเขาไม่อยากให้เราเก็บซ่อนความรู้สึกเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมใช่ไหมคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศก็คือว่าความที่เราอยู่ห่างไกลกันเราไม่สามารถมองเห็นกันได้ชัดเจนเห็นไหมคะเรามองเห็นกันตัวเล็กๆเองเรามองไม่เห็นกันอย่างเงี้ยเราก็มองไม่เห็นกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากให้เราอ่ะ เก็บซ่อนหรือว่าปิดกั้นความรู้สึก ทั้งความรู้สึกทั้งแบบว่า คือให้เปิดเผยเปิดเผยตัวตนออกมามีอะไรก็พูดก็คุยกันนะคะแล้วเขาน่ะก็บอกว่าเขาอ่ะก็รอเวลาที่เราอ่ะจะได้มาเจอกันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเราอ่ะกำลังปิด คือคล้ายๆว่าเขายังไม่รู้ใจเราเท่าไหร่นะคะว่าเราอ่ะอยากจะให้เข้ามาหาไหมนะคะแต่เขาก็มีการที่แบบว่าแอบ แอบคิดอยู่ในใจนะคะแอบคิดอยู่ในใจว่าเราอ่ะ อาจจะเป็นคู่ของเขาได้เพราะว่าเขาก็ ดูรอรอว่าเราเมื่อไหร่จะเปิดใจค่ะเขาแอบส่องแอบมองอยู่นะคะเขาอยากที่จะเปิดประตูหัวใจของเราให้ได้นะคะ คือช่วยแบบเปิดประตูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือฉันอยากเข้าไปค้นในจิตใจของคุณว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับฉันบ้างนะคะคุณยังเฝ้ารอฉันอยู่ไหมนะคะฉันก็ รอที่จะคุณเปิดใจหรือว่าเปิดรับให้ฉันนะคะฉันก็แบบอยากจะเข้ามาหาคุณนะคะนะเป็นลักษณะนี้เป็นสองกรณีนะคะเท่าที่มารีดูเนาะ อ่ะแล้วเขามีข้อความอะไรคะอีกสักหกข้อความนะคะ อีกสักหกข้อความ ที่เขาอยากจะบอกกับเรานะคะ มือที่สาม อาจจะเป็นกรณีของ ของคนที่เป็นคนรักเก่านะคะ อาจจะมีเรื่องเรื่องมือที่สามเข้ามานะทำให้ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าคนรักใหม่นะคะเขาอาจจะอยากให้เราอะ ถ้าเป็นคนรักเก่าก็อาจจะมีเหตุที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของมือที่สามที่เข้ามามือที่สามนี่อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกอาจจะไม่ใช่เรื่องเอ่อบุคคลก็ได้นะคะนะ เขาอยากจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดน่ะมันจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะมือที่สามนะคะแล้วก็อยากให้เราเรียนรู้กันมากขึ้นเนาะคุณลองปรับดูกับ สถานการณ์ของคุณเนาะเพราะว่าของคุณเป็นเคสไหนนะคะ แล้วก็ มันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะ เดี๋ยวมันจะมีบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเร็วมากหรือว่าความรู้สึกของแต่ละคนนะคะเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ เสพติดคุณแล้วนะคะรู้สึกว่าแบบ ถ้าคุณเป็นที่เป็นคู่รักที่เป็นเคสกรณีที่สองนะคะที่ว่าเป็น คนรักกันแต่อยู่ต่างชาติกันนะรู้สึกว่าจะแอบส่องแอบมองคุณตลอดนะคะ รู้สึกติดอ่ะคือเสพติดคือแบบว่า เออไม่สามารถที่จะละสายตาไปได้เลยนะคะคือกำลัง เดี๋ยวทำอะไรแป๊บหนึ่งอีกก็อ่ะกลับมาส่องอีกแล้ว กลับมาดูรูปคุณอีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรแป๊บหนึ่งก็แบบ กลับมาส่องอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงใจเพราะว่าคุณเซ็กซี่มากนะคะ อ่ะ แล้วก็ลองคุยดูก่อน อ่านะ ก็ลอง เอาไปปรับใช้นะคะ นี่ก็เป็นข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกถึงคุณนะคะ เขาอาจจะพูดหรือไม่พูดก็ได้นะคะนะ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการรับชมกลุ่มที่หนึ่ง กด subscribe ไลค์ แชร์ให้กับ Mali love tarot ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มารีหน่อยนะ ไปเลยสำหรับกองที่สองค่ะ ณ ลักษณะนี้เขาคนนี้ คนนั้น <laughs> คนโน้นนะคะ เอ่อ คิดยังไงกับเราบ้างนะ อยากบอกอะไรเรานะคะ ขอ ขอคำพูดที่เขาแบบอยากจะให้เรารู้อ่ะ อยากจะบอกอะไรเราอ่ะนะคะ นะ รบกวนกด subscribe ไลค์แชร์ให้มารีด้วยนะ แหม คนนี้มาแบบหวานเชียวนะคะ มาหวานเชียว ดูตอนแรกอะค่ะ ดูตอนแรกอะ เขาจะดูเหมือนขี้อายนะคะ คน คนคนนี้ของคุณน่ะ ดูเหมือนเขาจะ เขาจะขี้อายนะคะ ดูเหมือนเป็นคนขี้อาย แต่ว่า สิ่งที่เขาอยากบอกอะ คือ เขาอยากบอกแต่เขาไม่กล้าบอกอะไรประมาณเนี้ย คือคำว่ารักค่ะ คือเขาอยากบอกว่าเขาอะ รักนะ แล้วเขาก็ชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะไม่กล้าที่จะบอกนะคะ ในตอนแรกอะกำลังคิดอยู่ไม่กล้าที่จะบอกนะคะ แต่เชื่อว่ากลุ่มนี้บอกแน่นอนค่ะ เขาจะบอกรักคุณแน่นอน และเผลอๆเขาจะสู่ขอคุณด้วยนะคะ เขาจะบอกรักสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าเขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะคะ และเขาก็พร้อมนะคะ ที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวให้กับคุณ พร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปด้วยกันนะคะ นะ ถ้าคุณมีลูกมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พร้อมที่จะดูแลหมดเลยนะคะ จะพาไปไหนเขาจะไปด้วย คือประมาณว่าถ้าเขาจะไปต่างประเทศ เขาจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เขาก็จะพาคุณไปด้วยนะคะ เขาจะเป็นคนดูแลคุณเอง คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ แล้วเขาก็จะ เป็นคนที่ จัดการทุกอย่างเอง คุณไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะคะ นะ กลุ่มนี้ เลิศค่ะ เลิศ กลุ่มนี้เลิศนะ เลิศค่ะ แล้วคุณได้แล้วแล้วคนของคุณอ่ะโปรไฟล์ดีนะคะ โปรไฟล์ดีมากๆเลยนะ แล้วมันเป็นคำพูดที่อ่อนโยนด้วยนะคะ เขาดูเป็นคนแข็งๆก็จริง ดูเป็นคนขี้ขี้อายด้วย คนแข็งๆด้วย กว่าเขาจะพูดสิ่งนี้ได้นี่คือแบบว่าถ้าเขาพูดนะคะ กว่าเขาจะพูดได้เนี่ยคุณจงรู้ไว้เลยว่าเขานี่คือแบบ ต้องแบบลดอีโก้ตัวเองลงเยอะอะนะคะ อ่ะโอเค หกคำพูดหวานๆสิ มีอะไรอยากจะบอกเรานะคะ อยากจะบอกอะไรเรา มาช่วยงานหน่อยประมาณเบอร์นั้นนะคะ ตอนนี้แสดงว่างานเขายุ่งมากเลยนะคะ งานเขายุ่งมากเลย เขาอาจจะต้องการให้เราแชร์ไอเดียหรือว่าแชร์ความคิดนะคะ ไม่ใช่แบบมันไม่ได้บอกหมายถึงว่าต้องมานั่งพิมพ์งานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเสมอไปนะคะ อาจจะแบบว่าเออมาช่วยแชร์ไอเดีย กับเขาหน่อยนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้ยินไอเดียของเรา ตัดสินใจ ตัดสินใจเรื่องอะไร ดูสิ ควรหาข้อมูลเพิ่มเติม เขาอยากให้เรารู้จักเขามากขึ้นนะคะ เปิดใจ นะ แสดงว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะ สิ่งที่มารีบอกไปเมื่อกี้น่ะ เขาคิดว่าเราอ่ะ อาจจะไม่ตอบตกลงเขาอะนะคะ เขาก็เลยอยากที่จะบอกให้เราเปิดใจเพื่อที่จะรับเขาด้วยนะอะไรเงี้ย แล้วก็มาศึกษาดูใจเขา ให้รู้จักเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ อยากคุยด้วยนะคะ อยากคุยด้วยนะ อืม ให้อภัยแล้วก้าวต่อไปนะคะ ในบางท่านอาจจะแบบงอนๆอะไรกันอยู่หรือเปล่านะ เขาก็บอกว่าให้อภัยเขาแล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ เขาพร้อมที่จะไปด้วยกันกับเรานะคะ นะ โอเค สำหรับกองที่สองค่ะ ขอบคุณสำหรับการ กดติดตามให้มารีด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe และแชร์ให้กับมารีด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลย เราไปต่อกันกองที่สามค่ะ กองน้องกระต่ายนะคะ กองที่สาม เขาคนนั้นที่เราคิดถึงอยู่นะ เขามีอะไรอยากจะบอกเราเอ่ย ณ ขณะนี้ อยากจะบอกอะไรเรานะคะ อืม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  อืม สิบเหรียญใช่ไหมเนี่ย อืม อืม เขาจะบอกว่า ตอนนี้นะคะเหมือนเขา เหมือนเขากำลังที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนาะเขามองถึงเรื่อง ความมั่นคงในครอบครัวนะคะเขาก็มองถึงการมั่นคงในครอบครัวเนาะแล้วเขาก็ต้องการที่จะ เอ่อ ยังไม่ต้องการที่จะมีแฟนบอกตรงๆตอนนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราแสดงอาการที่เหมือนว่าเอออยากจะเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าอยากรู้ว่าเขาจะมีแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะ ปลีกวิเวกนะคะกรณีถ้าคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะแบบว่าปลีกวิเวกไปแบบว่า อยู่คนเดียวสักพักเงียบๆห่างกันสักพักหรือว่าต้องการที่จะไปปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในบางท่านต้องการที่จะออกเดินทางไปค้นหาตัวตนบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการหมด passion นะคะก็ อยากจะตามหา passion ของตัวเอง หรือในบางกลุ่มนะคะบางคนก็อาจจะคือเขามีความรู้สึกหลายๆอย่างนะคะ คือในบางกลุ่มบางขั้นนะคะก็มีความรู้สึกว่า อยากที่จะเป็นอิสระนะคะอยากที่จะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะอยากที่จะลองไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะเพื่อที่จะได้ดูว่าตัวเอง มีความรู้สึกยังไง ต้องการที่จะเข้าไปค้นหาจิตใจของตัวเองหรือในบางท่านนะคะ อาจจะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ บางท่านก็อาจจะบอกว่าอืมฉันสอบได้ ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าฉันแบบได้ทุนไปทำงานที่ต่างประเทศไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะมาบอกข่าวดีของเราแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือในบางท่านนะคะอาจจะบอกว่า ฉันจะไปบวชก็ได้เช่นกันนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่นั่นนั่นเป็นสิ่งที่เขากำลังจะทำในสิ่งที่ดีนะคะหรือบางท่านอาจจะไปเรียนต่อนะคะอาจที่จะไป ศึกษาเพิ่มเติมธรรมะนะคะหรือว่าไปทำหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะก็ได้เช่นกันแต่ว่าณขณะนี้เขายังไม่ได้เขาขอปลีกตัวออกจากความรักนะคะ ในบางท่านอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมากมายก่ายกองเข้ามานะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเพลียจะเหนื่อยนะคะณขณะนี้เขาก็เลยต้องการที่จะ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆหรือออกไปพักผ่อนนะคะออกออกไปจากสถานที่เดิมๆนะคะ ออกไปเที่ยวอยู่คนเดียวไปเที่ยวคนเดียว ไปแบบ ไปใช้ชีวิตหรือเวลาไปเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยไปออกเดินทางไปถ่ายภาพเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะโดยการที่แบบว่าออกไปข้างนอกอะค่ะ อย่างนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดูแล้วเขาเขาต้องการที่จะไปทำสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่เขาบอกเราเราก็น่าจะสนับสนุนเขานะคะเนี่ย <laughs> นะคะนะอ่ะแล้วก็ข้อความที่เขาอยากจะบอกเรา อืม ความลับ นะคะ นี่เป็น นี่อาจจะเป็นความฝันของเขาก็ได้นะคะ เขาอาจจะเดินทางตามความฝันของเขานะคะ เขาอาจจะมีความฝันที่ไม่ได้บอกใครนะคะ แต่เขาอาจจะบอกคุณนะคะ หรือเขาอาจจะเก็บไว้ในใจแล้วเขาจะบอกคุณนะคะ มีแรงดึงดูดเกินต้านทาน มีสิ่งที่เขาต้องการที่จะอยากจะรู้ ยังไม่แน่นะคะ เดี๋ยวลองเอาไปไปติดประต่อกันเนาะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเรามันก็อาจจะยังไม่แน่นะคะ ความไว้ใจ แต่ก็อยากให้ไว้ใจเขานะคะ ควรหาข้อมูลเพิ่มเติม เหมือนเขาจะออกไปศึกษานะคะ ไปศึกษาหาความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านไหนก็ตามนะคะ อาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือบางท่านก็เข้าวัด หรือบางท่านก็แค่ไปปลีกวิเวกนะคะ อยู่คนเดียวใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ รักแรกพบนะคะ เพราะยังไงเราก็คือรักแรกพบของเขานะคะ แต่ณขณะนี้นะคะ เขา ต้องการที่จะบอกเรา แบบนี้แหละนะคะ ที่มารีพูดไปนะคะนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สี่ค่ะ กอง น้องยูนิคอร์นนะคะ กองน้องยูนิคอร์น ตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เขามีอะไรอยากจะบอกเรานะคะนะ อืม เขาอยากจะบอกอะไรล่ะคะ ดูจะเป็นแบบว่า Queen of Pentacles ที่แบบเซ็กซี่มากอะนะคะ โย ว้าว อื้อหือ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ เราเป็นอะไรที่แบบ ทำให้เขามีความสุขเวลาเขาคิดถึงเรานะคะ เราอ่ะ เขาอ่ะ รอคอยวันเวลาที่ได้จะได้เจอเรา รอคอยความรักที่มันสุกงอมอยู่นะ เขาอยากจะบอกเราว่าเราอ่ะเป็นคนที่ สวยเซ็กซี่สมบูรณ์แบบนะคะ ส่วนตัวเขานะคะ เขาพยายามนะคะ ที่จะทำให้มัน เป็นสิบเหรียญนะคะ เพราะตอนนี้เขาได้แปดละ แล้วเขาก็เก้าละ เขาใกล้ใกล้แล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาใกล้แล้ว ใกล้จะถึงสิบแล้ว ด้วยด้วยความที่เขาอ่ะต้องการมองดูว่าต้องการที่จะ ให้คุณรอนิดนึงนะคะ รอนิดนึง ถ้าเขาเต็มสิบเมื่อไหร่ ความสัมพันธ์ของเรานะอาจจะชัดเจนขึ้นนะคะ นะ เหมือนกับว่าเขาอ่ะ ก็ด้อมๆมองๆเราอยู่นะคะ เนี่ยเขาก็คอยเขาก็คอยดูแลปลูกต้นรักเฝ้ามองเราอยู่นะคะ แต่ด้วยตัวเขาเองน่ะเขามีแค่แปดเหรียญนะคะ เขาขยับจากแปดเหรียญแล้ว แล้วก็ขยับมาที่เก้าเหรียญแล้ว นะ แล้วต่อไปก็คือเขาอยากจะมาเป็นคิงของคุณ เขาอยากจะให้มันสิบเหรียญนะคะ แล้วก็ให้มันเป็นคิงของคุณเหมือนกับว่า ตอนนี้เขาอาจจะดูด้อยกว่าคุณนะคะ อาจจะดูด้อยกว่า คือเขามองเขาไม่รู้ว่าอะไรคือด้อยสำหรับเขาเนาะ แต่ความความคิดของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาอาจจะอายุอายุน้อยกว่าหรือเปล่า หน้าที่การงานน้อยกว่าหรือเปล่า ฐานะทางสังคมน้อยกว่าหรือเปล่า เป็นเป็นลูกพี่ลูกน้อง อายุน้อยกว่า หรือว่าแบบว่าหน้าที่การงานน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาจะมองเราอ่ะดีมาก เราสูงส่งกว่าเขาเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะทำให้ตัวเขาอ่ะเทียบกับเราอยู่ นะ เขาอยากจะบอกว่ารอเขาหน่อยนะ เขากำลังจะเป็นสิบเหรียญแล้วนะ รออีกนิดนึงนะคะ เนี่ยให้เรารอหน่อย รอแบบเซ็กซี่แบบบรา แล้วก็แบบอ่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> ดูดูนิดนึงอ่ะ ดูอ่อยนิดนึงนะคะ เลิศค่ะเลิศ เนี่ยเขาก็แบบเฝ้ามองเราตลอดนะ เฝ้ามองเราตลอดก็คือแบบว่าต่างคนก็ต่างเล็งซึ่งกันและกันนะ เล็งซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะโอเค รอหน่อยนะ ใกล้แล้วอะไรแบบนี้นะคะนะ แล้วข้อความ ขออีกหกข้อความนะคะ อีกหกข้อความนะ เนื้อคู่ คนไกลนะ อ่ะถ้าพอสิบเดือนแล้วเขาอาจจะมาหา ต้องมีการรอคอยกันเกิดขึ้นนะคะ อย่าใจร้อนมันเพิ่งเริ่มต้นนะ เห็นไหม เขาบอกว่าให้รอก่อน อย่าใจร้อนนะ หลงรักเธอต้องทำยังไง น่ารักเบาๆ น่ารักเบาๆนะคะ น่ารักเบาๆนะ ขอพร ตอนนี้เขาก็ขอพรอยู่นะ ขอพรให้เราได้สมหวังในความรักนะคะ ขออาจจะขอพรให้แบบ เออ รอให้ให้คุณรอเขาอะไรอย่างนี้นะ โอเค อีกสองข้อความ อย่าลืมกด subscribe ให้มารีนะ หยุดส่องไม่ได้อ่ะหยุดส่องไม่ได้ก็ส่องไปเลยค่ะ ก็แบบจะไม่ให้ส่องได้ไงดูสิ อย่างสวยอ่ะ อย่างสวยดูดี ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดี ดูเท่ ดูแบบ ดูแบบ ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ดึงดูดเย้ายวนมากนะคะ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ ดูนี้ ดูแก้มก็แบบแดงๆ น่ารัก ว้าย ชอบอ่ะ ดีเลิฟไมคุณเป็นที่รักของฉันนะคะ โอ้ กลุ่มนี้น่ารักกลุ่มนะคะ ยินดีด้วยกับกลุ่มนี้นะ นี่ก็เป็นข้อความน่ารักน่ารักที่เขาอยากจะให้คนรู้นะคะ โอเค อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali ด้วยนะ ไว้พบกันคลิปต่อไป รักนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ